FXZ 360 โอ้คันนี้ก็แรงนะนี่ แต่ว่ายังมีคันแรงกว่าฮะขึ้นมาแล้วนู่น เอาจะแซงเลยหรือเปล่าลูกพี่ แซงเลยเปิด เอามาอีกแล้วครับผมแก๊งสแกเนีย โอ้วันนี้ก็มาเยอะเหมือนเดิมนะครับ โอ้รถทัวร์3คันเลย คาดถ่ายเลยครับผม เอาขึ้นมาแล้วครับ2คันแรก โอ้มีแต่คันงามๆ ครับมีแต่คันสวยๆอ้าวมีวิกเตอร์มาด้วยครับวิกเตอร์ตู้ทึบ รอเลยคันนี้ โอ้เดินทางปลอดภัยกันทุกคันนะครับผม อ้าวอันนี้รถอะไรเอ่ย วิกเตอร์เหมือนกัน อ้าวมีขึ้นมาอีกแล้วครับผมนู่น คันนู้นเป็น UD หรือเปล่าฮะ ไกลมากเลย มองไม่เห็นนะครับ ไม่น่าจะใช่นะครับน่าจะสแกนเนียเหมือนเดิม โอ้มารอบนี้ก็ยังเจออยู่ครับทีมงานแก๊งหัวฟ้านี่ เยอะมากครับ สงสัยเพิ่นสิแล่นขามล่าวครับนี่ อ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยแห้งอีหลี สุดยอดจริงๆครับ อ้าวเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้วิกเตอร์2คันเลย โอ้คันนี้ น่าจะเป็นรถพ่วงครับโอ้หล่อมาก โอ้ข้างล่างมาแล้วฮะรถอ้อย มาแล้วครับผมรถอ้อย กำลังจะขึ้นมาครับ อู้รถพ่วงจะแซงหรือเปล่านะ อ้าวรถพ่วงแซงแล้วครับ นี่เดี๋ยวรถพี่มันแรงเดี๋ยว ขอแซงไปก่อนนะน้อง เอา ถ้าเลิกก็จะแซงรถพ่วงมานี่ เอาดัน เทเลอร์หัวลากครับ ซีรีส์500แซง SFX แซง FXZ 360โอ้ลิ้นพันกันเลยตากล้องก็ เอา FXZ 360โอ้คันนี้ก็แรงนะนี่ แต่ว่ายังมีคันแรงกว่าฮะขึ้นมาแล้วนุ่น เอาจะแซงเลยหรือเปล่าลูกพี่ แซงเลยเปิด โอ้รถทัวร์คันนี้หล่อจริงๆเลยอ่ะดูดิ โอ้สิงห์ไฮเทค ยังไม่ถึงไหนเลยครับเอาดันหน่อยดันหน่อย ดันหน่อยดันหน่อยเร็ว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  ถ้าพี่เขาได้ดูคลิปเนี่ยพี่เขาคงจะบอกว่ากูดันเต็มที่แล้วมันได้แค่นี้ประมาณนี้เนาะ <laughs> โอ้ข้างล่างมาอีกแล้วครับ เทรลเลอร์ตู้ทึบ อ้าว หักไฟตีไฟขวาแล้วครับเทรลเลอร์ตู้ทึบ รุ่นไหนเอ่ย โอ้ซีรีส์7อ้าวดูสักหน่อย 700ครับผม โอ้ แห้งอีหลีเว้ย แรงจริงๆแรงจริงๆ อ้าว สิงห์ไฮเทคเข้ายังมาให้เราหอดไซอยู่นี่ 3M หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้ ไม่คันนี้ก็รถอ้อยจ้ะนี่ โอ้36แซงวิกเตอร์ โอ้โห แบบนี้ตากล้องนี่ ไม่ปลื้มเลยมาพร้อมกันเลย ไม่เว้นระยะห่างให้กันเลยอ่ะ ตากล้องถ่ายไม่เป็นเลยแบบนี้เนี่ยตากล้องไม่ปลื้มเลยอ่ะ อ้าวขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับผม เอามาแล้วครับผมรถใบอ้อย คันนี้มารอบนี้ยังเจออยู่นะครับ หน้าจิก้า อ้าวไปไหนแล้วหลุดเฟรมแล้วเหรอ อ่ะมองไม่เห็นครับ ขออภัยในบางลีลา จิก้าจริงๆด้วยครับผม จิก้าแปลงหน้า FXZ 360โอ้ยไม่ทันเลยมันบีบแต่มาแต่ตอนแรกอ่ะโอ้พลาดแล้ว จิก้า FXZ 360ไปแล้ว โอ้ไม่ทันสุดหล่อครับสุดหล่อไปนู่นแล้ว นี่รอถ่ายสุดหล่ออยู่สุดหล่อร้อยหลังมาตอนไหนไม่รู้เลยเนี่ย เดินทางปลอดภัยครับผม อ้าววิกเตอร์ครับวิกเตอร์ ว้า จวดแท้ โอ้360คันนี้ทรงหล่อเลยครับ โอ้หล่อเลยอ่ะเอ้ารถอ้อยเหรอ โอ้หล่อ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 คันนี้ ทรงดีเลย แกสวย เดินทางปลอดภัยครับผม เอาขึ้นมาอีกคันแล้วครับผมเป็นอีซูซุ ตอนเดียว โอ้แต่คันนู้นน่ะดิ นิสสันยูดีครับหัวลาก แซงขึ้นมาแล้ว โอ้ยหล่อจริงๆเลยครับ อ้าวแซงรถอ้อยขึ้นมาแล้วครับผม โอ้แห้งขนาด น่าจะบรรทุกน้ำมันมาหรือเปล่านะครับนี่โอ้โห ถอนเกียร์หัวเงือกเลยอ่ะ เอาเดินทางปลอดภัยครับผม โอ้คันนี้กับธรรมดา ซูโม่227แซงรถอ้อยขึ้นไปแล้ว เอาจะแซงรถน้ำมันด้วยหรือเปล่าเอาไปดูกัน โอ้ยแซงเลยครับ เอา อันนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ ไปเรื่อยๆผมไม่รีบว่างั้น ถ้าพวกพี่รีบพี่ก็แซงไปก่อนเลยว่างั้น เรื่อยๆครับเรื่อยๆ ไปช้าๆก็ไปถึงเหมือนกันว่างั้น เอาเดินทางปลอดภัยกันทุกคันนะครับผม โอ้เอ700คันนี้คืองามแท้